แล้ว
ประหยัดด้วยไปหลายคนถ้าโรงแรมแพงมาก
ไปหลายคน อ่า
ไปเที่ยวมันเหนื่อยมันเพลียแล้วนั่งรถก็เพลียเดินก็เพลียแดดก็โดนร้อน
อืม
แบบว่าได้เห็น feel ธรรมชาติตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สมัยนี้ใช่ป่ะเขาจะติดโซเชียลติดโทรศัพท์อย่างเงี้ยถ้าไปนอนเต็นท์ไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าเออ
อ่า ไม่มี Wi-Fi สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงเอาอะไรรายการที่ไม่มีสาระมีแต่สาหร่ายและ EP นี้จะมาแฮชแท็กที่เราจะถกเถียงกันเป็นประจำครับผม ว่าเวลาไปเที่ยวนอนเต็นท์หรือนอนโรงแรมบางคนก็บอกว่าเต็นท์ดีวะมาต้องเสพบรรยากาศต้องชิลเฮ้ยมันนอนมันไม่ถึงมันแบบเฮ้ยถ้ามึงไปนอนโรงแรมนอนอยู่บ้านดีกว่าบางคนใช่ไหมแต่บางคนก็บอกว่าบ้าเหรอไปนอนเต็นท์ทำไมไปพักเราก็อยากจะพักผ่อนใช่ไหมเข้าห้องน้ำมันก็แบบจะได้สะดวกสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ต้องขนของมาเยอะมาพักผ่อนทั้งทีเอาละเถียงกันไปเถียงกันมาเราก็ไม่รู้ว่าใครจะชอบแบบไหนบ้างก็เลยเกิดแฮชแท็กทีมเต็นท์กับแฮชแท็กทีมโรงแรมกันขึ้นมานะครับแล้วพวกคุณล่ะเวลาไปเที่ยวเนี่ยชอบนอนเต็นท์ หรือชอบนอนโรงแรมกันมากกว่ากันครับผมเดี๋ยวไปเจอตัวอย่างเคสกันนะครับว่าเขาจะชอบนอนเต็นท์หรือชอบนอนโรงแรมแฮชแท็กทีมเต็นท์ทีมโรงแรมแล้วคุณเป็นทีมไหนมาลุยกันเลย อันนี้เวลาไปเที่ยวครับ ชอบนอนเต็นท์หรือนอนโรงแรมครับผม
โอ้โหสายรักลุยๆแบบเรา
นอนเต็นท์
นอนโรงแรมสิ <laughs>
ลุยกี่โมง
ลุยลุยปงลุยป่าก็ลุยแต่ขอนอนโรงแรม
อ๋อหมายถึงว่าคือไปเที่ยว
เออ
adventure ได้แต่กลับ่มาอยากพักผ่อนแบบนอนส้บายๆ
ใช โอ ใช่อยากแบบโน้มตัวลงในฟูกที่มันเด้ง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 ได้แบบเออตรงนี้มันแข็ง
เอ๊ะ
ฮะ
นอนเด้งๆทำอะไรนะฮะ
นอนเฉยๆเด้งเล่น
เด้งเล่นอ๋อเด้ง
ได้
เล่นเฉยๆก็คือ เอาในเต็นท์นอนมีที่นอนเป่าลมนะยังไงมันก็เด้งได้เหมือนกัน
<laughs> อืม มันเดี๋ยวมันแตกป้าม
อะไรอะไรแตกนะ
แน่นอนเนาะ ที่นอนเป่าลมมันแตกได้นะนอนไม่ดีมันแตกแล้วป้ามตกใจอีกตอนคืน
ครับ คือคุยกับ
เสือเสือวิ่งเข้ามาพอดี
ไหน
เออ
ทำไมอ่ะทำไมถึงแบบไปเที่ยว adventure ทั้งทีไม่แบบอยากนอนให้มันแบบสัมผัสธรรมชาติเต็มที่กันนอนเต็นท์เหรอทำไมต้องนอนโรงแรม
นอนโรงแรมก็ธรรมชาติไปนอนโดมก็ได้อะ ไม่ต้องเต็นท์เออเต็นท์โดมอะ
อุ๊ยเป็นกระแสอยู่นะ
แก่แล้วอะ แก่แล้ว
ลูกเจ๊หน่อยคุณหญิงหน่อยอยู่นะ
แก่ เออก็คือรู้สึกว่าเวลาเราไปเที่ยวมันเหนื่อยมันเพลียแล้วนั่งรถก็เพลียเดินก็เพลียแดดก็โดนร้อนเวลาจะนอนอ่ะนอนที่ดีๆหน่อยแอร์เย็นๆสบายๆฉ่ำๆพรุ่งนี้จะได้มีแรงต่อ
อืม เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เต็นท์เขามีแอร์ก็มีนะ
<gasps>
คิดไม่ออกคิดไม่ออกเลย
มึงก็จะเอาให้ได้แล้วกูนอนเต็นท์ก็ได้เอาไปปิด
ไม่
อ๋อเหรอ
ใช่หมายถึงพูดได้ฟังเฉยๆว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เต็นท์มันก็มีแต่คือหลายคนเงอ
อ๋อ เนี่ย
ก็จริงๆเต็นท์นะมันก็ได้สัมผัสธรรมชาติแต่ว่าอันนี้ก็ให้เหตุผลว่านอน
อ่า
สบายๆจะได้มีแรงลุกขึ้นไปเที่ยว่อย่างอื่นต่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช ใช่ ใช่
ก็คือเดินป่าได้แต่ขอกลับนอนโรงแรม
ใช
ดีก่ว่า
ใช่
เหตุผลมีแค่นี้เลย
แค่นี้เลยอยากนอนสบายชอบเตียงเด้งเด้ง
ชอบเตียงเด้ง อย่างเดียว
แต่ชอบเล่นเต็นท์จังเลยอ่ะ
เอามันออกไปก่อนก็ได้คุยกับคนอื่นดีกว่าน่าจะไม่รู้เรื่องนะตัวนี้
ไปแล้ว
อันนี้อยู่ทีม เต็นท์หรือโรงแรม
ทีม โรงแรม
โรงแรม
ใช่
ทำไมอ่ะเวลาไปเที่ยวคือแบบ มันต้องสัมผัสธรรมชาติทำไมไม่นอนเต็นท์เนี่ยเต็นท์มันเขาก็นอนสบายอยู่นะ
ไม่เราชอบขี้ไง เออ
อ๋อเต็นท์มันขี้ยาก
ใช่ใช่
ขุดหลุมไง
แต่ลานกลางเต็นท์เขามีห้องน้ำนะ
เออ
เดี๋ยวนี้ลานกลางเต็นท์ก็มีห้องน้ำ
มันเจอหมานะ
ใช่มันเดินเออ
อ๋อเจอผี
อุ้ยอย่าพูดดิ
เออพูดถึงผีนอนเต็นท์ก็ไม่ชอบ
หมายถึงว่าอันนี้เป็นเหตุผลหลักของหลายคนเหมือนกันนะที่แบบว่า
เรื่องห้องน้ำอืม
ไปนอนเต็นท์แล้วห้องน้ำต่อให้มีห้องน้ำแต่เป็นห้องน้ำรวมปล่อยแต่ปวดขี้เนี่ยไปรอไอ้คนเข้าก่อนแม่งก็เสือกนานอีก
ใช่ เออ กว่าจะขุดหลุมแล้วถ้าเกิดใบไม้บาดตูดทำไมอ่ะ
ไม่ห้องน้ำ
ไม่แบบ
อ๋อ
ห้องน้ำ
เอ้ยมันมีหลายแบบเว้ยบางทีไปนอนเต็นท์เนี่ยมันก็ต้องขุดหลุมจริงๆนะ
อ๋อ เออ ใช่
แต่มันเต็นท์ที่สะดวกสบายมากขึ้นก็มี
ใช่
แต่ห้องน้ำรวมเนี่ยก็คือแบบเคยอันนี้เคยเหมือนกันนะ
ไม่อ่ะ
ไม่
นี่เล่าให้ฟังมัน
เออ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีเต็นท์
เคยอยู่แบบไปต่อ
เออ
แบบที่เราล็อกห้องไว้ได้
คิว
เนี่ย
ขี้
ด้วย
แล้วก็ไปขี้แล้วก็
ก็ปวด
จ่าย
ไม่ลาดแล้วคนต่อไปเข้ามาทำไงอ่ะ
แล้วข้อดีของโรงแรมทำไมมันดีกว่ายังไงดีกว่าเต็นท์ยังไง
เออ มานอนสบายห้องน้ำสบายแต่เนี่ยถ้าเกิดนอนเต็นท์ใช่ป่ะถ้านอนอยู่อะแล้วมีคนเดินผ่านเป็นเงาแวบแวบแวบแล้วมีคนเอาหน้าเข้ามาในเต็นท์อย่างเงี้ยทำไงอะ
อ่ะ
หลอนดิเออ
อันนี้เราคิดไปเองหรือว่าใครเขาจะเอาหน้ามายื่นในเต็นท์คนอื่น
ผีไง ผี
มีเคยเจอไหมเคยเจอไหม
มี ไม่เคยเพราะว่าไม่เคยนอนเต็นท์เลยในชีวิตนี้โอ้ยไม่อยากใส่หนักหูอ่ะ
โอ้โหพ็อปเยอะซะด้วยก็คือเดี๋ยวไม่ไปเที่ยวทุกครั้งก็คือต้องนอนโรงแรมอย่างเดียว
ใช่แล้วก็ไม่กล้าไปนอนนอนแบบนอนป่า กลัว
อ๋ออันนี้คือกลัวผีล้วนๆ
ใช่
ก็เคยนอนโรงแรมอย่างเดียวเลยจะถามว่าเคยนอนเต็นท์ไหมก็ไม่ต้องถามแล้ว
อืม ไม่นอนด้วยถ้าเกิด
อ่ะข้อดีสุดจึ้งของการนอนโรงแรมเป็นไง
กินอิ่มนอนหลับขี้สะดวกจบ
แค่นี้เลย
ใช่
ก็ง่ายดีโอเคก็แค่ก็ถูกของเขานะครับ
อืม ใช่นอนหลับสบาย
โอเค
เย
อัน้นี้ทีมเต็นท์หรือทีมโรงแรมครับผม
เต็นท์จ้ะ
ทีมเต็นท์เลยนะครับเวลาทำไมข้อดีของการนอนเต็นท์ในการไปเที่ยวมันดียังไงบอกกันไปซิ
มันฟินไงตื่นขึ้นมาแล้วอากาศน่ะมันเย็นอ่ะ
มันได้สัมผัสถึงธรรมชาติใช่ไหม
เย็นตอนไหนวะกูตื่นขึ้นมาร้อนชิบเป่งเลยแดด
ก็อย่านอนเช้าดินอนคืน
คือไปนอนเต็นท์เนี่ยเขาต้องนอนไวแล้วตื่นเช้าใช่ไหม
อืม
ไอตัวที่บอกว่านอนตื่นมาร้อนมันไอบ้านนอนเต็นท์มึงตื่นบ่ายอย่างงี้มันไม่ได้
ใช่เราต้องตื่นขึ้นมาเสพบรรยากาศ
ใช่ไหมเราไปเที่ยวธรรมชาติทั้งทีเราก็ต้องแบบอยู่กับธรรมชาติให้ถึงที่สุดใช่ไหมครับแล้วมัน
ใช่
feel นอนเต็นท์มันจะเป็นไงมันแบบว่า ลมพัดมันจะได้ยินเสียงวิว
ใช่ มันได้ยินเสียงลมมันได้ยิน
เออ
อุ้ยแล้วล่าสุดอะที่ไปกางเต็นท์นอนที่เพชรบูรณ์
เป็นไงเป็นไง
ได้ยินเสียงหมูได้ยินเสียง สัตว์ป่าเยอะมากเออเสียงหมูป่ามา
สัตว์ป่ามันเดิน <laughs> เออแต่ว่าถ้าเกิดการนอนเต็นท์มันก็ได้
เออ
feel ธรรมชาติจริงๆนะ
และอากาศมันดีมากเลยตื่นเช้าขึ้นมาเปิดเต็นท์ออกมาแล้วแบบ จะบ้า
เออ
อยู่
เราแบบบางทีอยู่ในชุมชนเมืองมาแล้วมันแบบมันก็เบื่อนะมันแบบอึดอัด
ใช่มันเบื่อแล้วอยู่ในเมืองเยอะแล้วเป็นสาวในเมือง
ใช่ไหม
มันน่าเบื่อเป็นบ้านนอกบ้าง
พอ เจอนอนเต็นท์แบบแล้ว feel นอนเต็นท์ที่คนอื่นเขาบอกว่านอนเต็นท์มันต้องเจ็บหลังนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันเป็นเม็ดเราเป็นไหม
ไม่เป็น
เพราะว่า
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะต่อให้เราเป็นเต็นท์แบบเนี้ยเรามีถุงนอนมีที่นอนแบบเป่าลม
อ่า เดี๋ยวนี้เขามีอุปกรณ์แคมป์กันหมดแล้วค่ะเออ
ใช่ คือถ้าเรารักสบายอ่ะมีเต็นท์แบบที่มีแอร์ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เคยไปลองนอนมาอยู่ เย็นเฉียบเย็นฉ่ำ
คือเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าสายเต็นท์ชอบแบบบรรยากาศธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวนี้เขาโอ้โหมีแบรนด์ดังๆที่เกิดขึ้นมากับอุปกรณ์เต็นท์เยอะมากเออ
ใช่แล้วถ้ากังวลเรื่องห้องน้ำอ่ะเคยเจอลานกลางเต็นท์ที่มันแบบว่าเราสามารถจ่ายเพิ่มเพื่อที่จะล็อกห้องน้ำนั้นอ่ะเป็นของเราคนเดียวได้ด้วยนะ
อ่า อ่าอ๋อมีฟังก์ชันนั้นด้วย
เออลองดูลองดู
หรือใช้แพมเพิร์สผู้ใหญ่อย่างที่สปอนเซอร์เราไม่ได้เข้ามาแต่เราพูดถึงเฉยๆก็ได้
ใช่พูดถึงเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วกางเต็นท์มันดีจริงๆ
เออ มันได้ feel
อืม
เออ
แวะออกมาเนี่ยเอาหัวโผล่ออกมาดูดาว
เออ
ดูดวงจันทร์
เออเอ้ยไอ้ใจก็จริงนะถ้านอนโรงแรมเนี่ยไม่เห็นนะออกไประเบียงบางทีมันก็ไม่เห็นนะ
เออ ใช่ ใช่แล้ววันดีคืนดีอ่ะ
อ่า
มีโชว์รำไทยด้วย
ยังไงอ่ะอ๋อมัน
ข้างนอกเต็นท์อ่ะรำอยู่นั่นแหละ
อ่าเอ้ยดีนะลานกลางเต็นท์นะเขามีกิจกรรมให้ดูด้วยดีดีดีเอ่อ
อืม ใช แต่งตัวเต็มเชียร์
แต่งเต็มเออแล้วไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มด้วยนะเขามาแบบงานการกุศล
อื ม ใช่ถึงขั้นต้องบอกว่าหยุดรำก่อนกลัว
เออ กันอ่ะทีมอะไรครับทีมอะไร
ทีมเต็นท์จ้า
ทีมเต็นท์ยังไงนอนเต็นท์มันดีกว่านอนโรงแรมยังไง
หนึ่งคือเราไม่ได้เปลืองตังค์ไง
อ๋อมันประหยัดกว่าจริงเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่มันประหยัดกว่าไง ประหยัดกว่า
ค่าลานกลางเต็นท์ก็แพงอยู่นะ
<chuckles>
เอ้ยแต่ถ้าเกิดว่า กางเต็นท์เนี่ยถูกกว่าต้องเกินครึ่งเนาะใช่ไหมโดยส่วนใหญ่
เกินครึ่งเกินครึ่งเกินครึ่งกว่าโรงแรมเยอะเลยโรงแรมอ่ะมันเปลือง
อืม อืมโอ้แต่ถ้าเรานี่อาจจะเปลืองกว่าเพื่อนเปล่าแต่เต็นท์มันต้องแบบ
ไม่ ไม่นะ
ต้องสองเต็นท์ติดกันเปล่า
ไม่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เต็นท์เดียวก็พอ
เต็นท์เดียวก็พอใช่ไหม
ใช่เต็นท์เดียวพอ
เออเต็นท์ไม่แตกใช่ไหม
แบบ อาจจะปิ
อาจจะ <laughs> เล่นเต็นท์ไว้ก่อน
<chuckles>
ข้อดีของการแบบนอนเต็นท์มันเป็นยังไง
เรามีโอกาสที่จะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเต็นท์มันเปิดไอ้หลังคาได้ด้วยนะมันมีเต็นท์นะใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
แบบว่าได้เห็น feel ธรรมชาติตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าแล้วก็แบบได้สัมผัสอากาศธรรมชาติเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ ได้พักผ่อนเต็มที่
เอออันนี้เห็นด้วยนะเวลาแบบ นอนโรงแรมบางทีมันก็อุดอู้แบบดูกำแพงเห็นกำแพงเหมือนกันใช่ไหม
ห้องสี่เหลี่ยมอ่ะอยู่ยังไม่ชินกันอีกเหรอ
เออ
ถูกไหมล่ะ
อย่างแบบนอนเต็นท์มันก็ได้สัมผัสธรรมชาติใช่ไหม่แบบมีเหตุผลแบบสุดจึ้งเลยมันในการแบบเฮ้ยตั้งแต่เจอการกางเต็นท์มาเนี่ยมันดีมากเลยอย่างเงี้ย
ใช ยังไม่ได้เจออะไรที่มันประทับใจขนาดนั้นแต่ว่ามันจะเป็น feel ที่เราอยู่เต็นท์เราอยู่ธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็ดีกับสุขภาพด้วยแหละ
อืม
ใช่เพราะว่าเราเจออากาศที่มันบริสุทธิ์ไง
อยู่ในเมืองกรุงมันแบบเจอแต่มลพิษมาเยอะแล้วต่อไปแบบเป็นถ้าต่อไปไอโซนธรรมชาติแต่ไปนอนโรงแรมบางทีมันก็ไม่ได้สัมผัสอากาศถึงขนาดนั้น
มลพิษเยอะใช่ เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึง
ใช่ไหมนี่ไงข้อดีของการนอนเต็นท์นะครับทุกคนทีมเต็นท์
ใช่ ใช่ทุกคน
เอ๊
action อันนี้ทีมอะไรครับ
เต็นท์ค่ะ
เต็นท์เหมือนโอ้ยวันนี้ทีมเต็นท์เยอะเหมือนกันนะยังไงนอนเต็นท์มันดีกว่าโรงแรมยังไง
อ่ะอันเหมือนเพื่อนเลยสัมผัสธรรมชาติ
อืม
ได้ดีกว่าแล้วก็สำหรับคนกลัวผีเต็นท์เราแต่โรงแรมมีใครมานอนบ้างก็ไม่รู้
อืม อันนี้ดีเว้ยอันนี้ดีคือแบบหมายถึงว่าได้เป็นความส่วนตัวใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ ใช่ ของเราเราซื้อมาเอง
ถ้านอนโรงแรมเนี่ย
อืม
อาจจะมีใครเคยมาซุยกันในเตียงนั้นไม่รู้กี่คนแล้ว
ใช่ เออ
อาจจะมีประวัติศาสตร์
อืม โอ้
อ้าว
ยไม่เป็นไรมันอยู่นอกเต็นท์เออ
ไม่แต่ว่าในโรงแรมจริงๆมันก็อาจจะมีคนมาแบบ
ใช่
มีอะไรประวัติกันเยอะแยะด้วยเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ดีนะอันนี้เป็นของเราเองหมด
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ
ทั้งประหยัดกว่าด้วยใช่ไหมประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าลานกางเต็นท์ถูกกว่าเยอะ
แล้วยังไงข้อดีมีอีกไหมของการนอนเต็นท์ที่แบบจึ้งมากๆสำหรับเราเลยอ่ะ
หลักๆก็สัมผัสธรรมชาติแค่นั้นแหละแล้วก็ประหยัดกว่าแล้วก็
อืม
สะดวกเหมือนโรงแรมอาจจะจองเต็มตามเทศกาลแล้วก็เต็นท์เราเอาไปตรงไหนมีที่ว่างกางได้ไหมกางเลยสะดวกกว่าถึงตรงไหนนอนตรงไหนก็ได้ที่แบบขออนุญาตเขาก่อนเออแค่นั้น
เออ ไม่ต้องแบบว่าไปแย่งชิงแบบเสียเงินแพง่กว่าในการจองโรงแรมด้วยใช่ไหม
ใช ใช่ ใช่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 
เหตุผลแบบสุดจึ้งของการกางเต็นท์นี่
แค่นี้
ก็ดีนะประหยัดด้วยแล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาติด้วยก็เป็นหลักๆของการกางเต็นท์อยู่แล้วโอเคอันนี้ทีมเต็นท์ สถาบันวิจัยเถียงเอาอะไรศาสตร์เบรวิวบุมดีเบรแห่งชาตินะครับช่วยกันหอนสิ <laughs> กูว่านอนเต็นท์ไม่ได้แล้วจะหอนกันนั้นเนี่ย ก็ วิเคราะห์กันออกมาแล้วนะครับว่า ทีมกางเต็นท์เนี่ยเป็นคนที่ชอบสัมผัสธรรมชาติ และอาจจะขี้งกนิดหน่อยนะครับเพราะว่า มีความประหยัดนะครับและก็อาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยปวดขี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะ หาห้องน้ำยากนิดนึงแต่พอเราไม่ปวดขี้เราก็สามารถไปจิงกระช้องที่ไหนง่ายๆได้นะครับส่วนคนที่เป็นทีมโรงแรมจะเป็นคนที่ ติดหรูอยู่สบายและ ไส้สั้นนะครับอาจจะขี้บ่อยสักนิดนึงก็เลยพะวงเรื่องถ้าไปนอนเต็นท์เนี่ยมันจะขี้ยากนะครับบางคนเนี่ยเข้าห้องน้ำตาปั๊มก็ไม่ได้แล้วไม่มีหัวฉีดไม่ได้อะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เกิด ทีมแฮชแท็กทีมนอนโรงแรมนะทีมโรงแรมมันก็สะดวกสบายด้วยเหมือนอยู่บ้านนะครับแต่ว่าได้ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงระหว่างวันอ่ะแล้วพวกคุณล่ะ เป็นคนที่นอนเต็นท์หรือโรงแรมครับติดแฮชแท็กกันเข้ามาได้นะครับตัวอย่างที่เราเอามาในรายการวันนี้เนี่ยเขาจะมีเหตุการณ์ เสียงหมูเสียงหมูเสียงหมู เสียงหมู ควายควายควายมา นี่ไงครับถ้านอนเต็นท์เนี่ยเราจะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอะไรแบบนี้ ถ้านอนโรงแรมอ่ะมันจะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะแต่เราจะได้ความสะดวกสบายนะครับมันจะซุยกันตอนไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดนอนซุยที่เต็นท์เนี่ยเดี๋ยวเต็นท์ข้างอาจจะสะกิดเอ้าลมมันแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อเลยครับว่าแต่ละคนจะมีเหตุการณ์แบบสุดจึ้งประทับใจยังไงเกี่ยวกับการ กางเต็นท์บ้างเหมือนทุกคนหรือเปล่าหรือถ้าทุกคนมีแบบเฮ้ยไปกางเต็นท์มันดียังไงเนี่ยติดแฮชแท็กกันเข้ามานะครับแล้วก็บรรยายเข้ามาได้เลยเดี๋ยวไปดูซิว่าทุกคนรอบๆตรงนี้ นอนเต็นท์แล้วมันดียังไงบ้างหรือนอนโรงแรมดียังไงบ้างไปเจอกันเลยอันนี้ทีมอะไรนะครับ
ทีมนอนโรงแรมจะนายจ๊ะ
อันนี้ดูทีมลมเหมือนทีมโรตีไงไม่รู้นะ
อินเตอร์เดียจ้ะ
เรียบเวลาไปกางเต็นท์ที่อินเดียนี่ต้องหลบ
ตืดึมตืดึม ดึมดึมดึม
ต้นไม้ไปในการกางเต็นท์หรือเปล่าเจอไหนจ๊ะ
ดึม ดึมเอาตอบดีๆละ
เหตุการณ์แบบทีมกางเต็นท์หรือทีมโรงแรมนะ
โรงแรมค่ะ
ทีมโรงแรมแบบไหนบอกทุกคนซิว่าการนอนโรงแรมเนี่ยมันดีกว่าการนอนเต็นท์ยังไงบ้างแบบที่แบบประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตเลยกับการนอนโรงแรมอะ
มันแบบเตียงนุ่มๆผ้าห่มหนาๆหมอนข้างมีให้กอดหมอนเต็มไปหมดมัน feel อ่ะมีนกร้องด้วย
โรงแรมไม่มีโรงแรมไม่มี
<laughs> อ๋อเหรอตะกี้ฉันได้ยินอ่ะ
นี่ถ้าคอมเมนต์บอกว่าเอ้านอนอย่างนั้นนอนอยู่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็บ้านฉันมันเตียงมันไม่แบบสบายเหมือนโรงแรม
ไม่นุ่มเหมือนกัน
แล้วแบบโรงแรมก็สามารถเปิดกระจกดูพาโนรามาอากาศดีๆได้เออแต่เต็นท์อ่ะฉันเคยนอน
ยังไงเป็นไง
แล้วไม่ชอบ
เพราะ
เพราะว่าฉันนอนอยู่ดีๆตื่นเช้ามาเต็นท์มันพับเองได้อะ
ทำไมวะ
ตีลังกานอน
นี่เต็นท์เราไม่ได้มาตรฐานปะเนี่ย
แกไปเคยไปนอนเขาค้อไหมแล้วลมมันแรงอ่ะ
ลมมันแรงแล้วพับลงมาเลยเหรอ
โอ้ยตอนคือฉันนึกว่านอนอยู่บนอะไรนะพายุทอร์นาโดอ่ะปุ๊บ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 
อันนี้เขาเรียกว่าเต็นท์ไม่ดีจ้ะ
ฉันสวดมนต์เลยพี่ปุ้ยเอาเต็นท์ดีๆมานะคราวหน้า
ไม่ได้สัมผัสธรรมชาติไงไม่แล้วนอนโรงแรมที่แบบเคยประทับใจที่สุดในชีวิตนี้เป็นไงไหนบอกได้คุ
โรงแรมเหรอ
ยข่มทีมเต็นท์ดิ
ไม่โรงแรมมันคือตื่นเช้ามาฉันก็มีอาหารให้กินแบบไม่ต้องไปหาเอง
มึงได้ยินคำถามกูว่าเนี่ยกูบอกว่าโรงแรมไหนที่แบบไปจึ้งที่สุดเลย
อ๋อ ไม่รู้จำโรงแรมไม่ได้ไปเยอะเออ
นั่นไง อ่ะจบแล้วกูไม่ถามมันแล้วก็ได้อ่ะ ไปดิวต่อไปดิวโรงแรมต่อไป
ฮัลโหล
อันนี้ทีมอะไรนะ
ทีมนอนโรงแรม
ทีมนอนโรงแรม
ใช่
เอาเหตุผลแบบประทับใจที่สุดแบบในชีวิตนี้ที่เคยไปนอนโรงแรมมาเนี่ยมันดียังไง
กินอิ่มนอนหลับต้องแก้ตัวก่อนว่าลำไส้เราไม่ได้สั้นนะ ระบบขับถ่ายเราดี
ยังไง อ๋อแต่ตัวสั้น
ตัวสั้นแต่ระบบขับถ่ายลำไส้เรายาวไง ใช
อ๋อก็แล้วน่อนที่ไหนที่อันไหนนะบอกสถานที่เลยก็ได้อันนี้ที่นี่บอกได้สถานที่ที่ไปโรงแรมแล้วแบบแม่งดีชิบหายเลยประทับใจที่สุดในชีวิตเลย
ก็ดีทุกที่นะ เออตอนใช่ตอนนอนเราจะนอนถ้านอนเต็นท์ใช่ปะถ้าเต็นท์เราโยกอย่างเงี้ยเออเต็นท์ข้างๆอาจจะสงสัยอะไรเงี้ย
แค่นั้นเลย
ก็เรานอนดิ้นไง
อ๋อ
เออ
โอ้โหเมื่อกี้คิดไปนู่นแล้ว
ใช่ เอออย่าคิดเลยดิ
เออ
ใช่
โอ้ย
เออ
มันสั่นแรงอ่า
ใช่มันสั่นแรงแล้วนอนโรงแรมก็ สมัยนี้ใช่ป่ะเขาจะติดโซเชียลติดโทรศัพท์อย่างเงี้ยถ้าไปนอนเต็นท์ไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าเออ
อ่า ไม่มี Wi-Fi
Wi-Fi ก็ไม่มีแบตหมดทำไงถ้าเกิด
power
ถ้า power bank หมดอ่ะ
ตัวเอง
มีเครื่องปั่นไฟ
โอ้ไม่ต้องเล่นเยอะขนาดนั้นก็ได้
โอ้โหเนี่ยไปโรงแรมอ่ะเราแค่เอากระเป๋าเสื้อผ้าไปใช่ป่ะแล้วจบ
อ่ะคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยไปสัมผัสธรรมชาติเราต้องอยู่ห่างโซเชียลสิ
อ่ะอย่าให้เห็นเอาโทรศัพท์ไปนะอย่าให้เห็นเล่นโทรศัพท์นะไปนั่ง
เออ
มีช่วงพักบ้างไม่ใช่ว่าจ้องแต่จะ
สูดดมดอกเนี้ย
เออเล่นดู
ถ่ายมองต้นไม้เขียวเขวกันบ้างเหอะ
เอ อเออไปพักผ่อนแบบสายตา
ไม่
อ๋
สมองบ้างไม่ให้อยู่แต่
งั้นก็อยู่บ้านเนาะ
อ
โซเชียลอะไรอย่างงี้
อ๋อไปนั่งทำกลางบรรยากาศแล้วก็สูดควันเขียวๆอะนะ
ควัน
ควัน
สูดควันเขียวๆแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
แปลก
เปิดเต็นท์มาโอ้
โอ้โหนั่ง
สดชื่
ๆเพลินเลย
ยิ้มเลย
นอย่างเงี้ย
เปิดเพลงแบบจังหวะแบบพึ่ง
เออ ธรรมชาติอ่ะเออ
ไหลเลยเออสักพัก ตำรวจมา
ตำรวจลงเลยใช
เออ่ เอาแต่คุยบัฟทีมไอ้ทีมเต็นท์ที่ ยังไง
ทีมเต็นท์
โรงแรมดีกว่ายังไง
ก็เราไปกระเป๋าใบเดียวเราไม่ต้องทำอะไรเราก่อนถ้าคนที่ไปเต็นท์ใช่ปะกว่าจะได้นอนอ่ะจะต้องกางเต็นท์ต้องยกนู่นยกนี่เออ
อ่า เออว่ะ ไม่อันนี้นี่พูดถึงอย่างนี้ขอพูดเรื่องหนึ่ง ตอนกลางไม่ไหลเพราะเต็นท์สมัยนี้มันโยนพึ่งแล้วมัน
ใช่แล้วมันกางฟึบออกเลยไง
กลางเลย แต่ตอนเก็บนี่แหละ
ตอนเก็บอ่ะทำไงอ่ะเออ
ตอนเก็บแล้วกลับมาต้องนั่งคอยเช็ดอ่ะ
เออ ใช
กูจำได้เลยกูไปนอนเต็นท์อ่ะกูต้องนั่งคอยเก็บให้คนรอบข้างช่วยกันเออแต่เขาก็ดีหมายถึงคนที่ไปนอนกันเต็นท์เขาจะนิสัยดีเขาจะ
่ อืม อืม ใช่
ช่วยคนข้างๆอยู่แล้วแต่
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ให้ระวังนะในการนอนเต็นท์นะครับ เก็บอุปกรณ์กับไม่ครบนะครับ
เราไปเก็บเต็นท์ของคนข้างๆได้ปะ
เก็บ บางทีอุปกรณ์คนข้างอ่ะไม่อยู่ในถุงเราอะไรอย่างเงี้
เออ
เอ๊ะทำไมเชื่อเกิน
ย เอออะไรประมาณนี้
เออ ใช่
มันก็จะเป็นแบบเต็นท์มันก็จะต้องใช้อุปกรณ์เยอะหน่อยแต่บางคนก็ช่อบในการแบบมี
ใช่ ใช
activity ไง
ใช่
อะไรแบบนี้มันก็ได้หลายแบบอันนี้ทีม
ก็แล้วแต่เขา นอนโรงแรมค่ะ
โอเค
เย
ใช่นั่นทีมอะไรนะครับ
้
กางเต็นท์จ้ะ
ทีมกางเต็นท์มีแบบ เหตุการณ์กางเต็นท์ที่ประทับใจที่สุดแบบไปที่ไหนยังไงไหนไปคุยข่มทีมไอ้โรงแรมสิ
ก็แบบว่าไปกางเต็นท์ใช่ไหม
เออ
แบบว่าไป กับ คนเดียว
ฮะ
แล้วทีเนี้ยไปกับคนเดียวไปคนเดียว
ใช้คำว่าไปกับคนเดียวแปลกๆอ๋อ
ไปคนเดียวแล้วไปหาเพื่อนเอาข้างๆ
อ๋อ
เออประสบการณ์โรงแรมไม่มีนะ
ไม่
มาเคาะห้องข้างๆคุยกันไม่มีนะ
เออจริง เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
เอ อ
เฮ้ยเอาอันนี้ดีจริงเพราะว่าประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมามันก็แบบเขาจะแบบทักทายกันแล้วก็ทำกับข้าวแล้วเขาก็จะแบ่งกันด้วยนะ
อืม ใช่แต่เรากินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เรามานั่งรวมโต๊ะกันอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยพี่สวัสดีค่ะ
ใช่น่ารักมาก อ่า ใช่แล้ว
มาคนเดียวเหรอเออหนูก็มาคนเดียวเหมือนกันแล้วก็มานั่งคุยนั่งจอยกัน
เออ เออ ได้เพื่อนมิตรภาพดีๆใหม่ๆบางคน
ใช่เราก็มันก็คนอัธยาศัยดีซะด้วย
ใช่ไหมแบบแบ่งปันน้ำหัวอาหารบางทีเรา ตั้งวงร้องเพลงเบาๆกันอะไรแบบนี้เอ้ยได้บรรยากาศทุกคน
ใช่ เออเออมันดีนะ
เออใช่ได้เอ้ยอันนี้ข้อดีที่โรงแรมไม่มีจริงๆอันนี้ชัดมากอันนี้ชัดมากเออเออ
ใช่ อืม คือแบบอย่างเคยไปใช่ไหมแล้วแบบว่าไปห้องน้ำคนเดียวอย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วมีพี่ข้างๆอ่ะเขาแบบเออเดี๋ยวพี่เดินไปเป็นเพื่อนทางมันมืด
อ่าได้มิตรภาพดีๆกลับมาอีก
เออได้เพื่อนอีกมีคนดูแลด้วย
เออพอกลับมาในเต็นท์ไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ย
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาก็ดูแลดีจริงๆแหละเออ
ใช่ใช่ใช่เอ้ยอันนี้ข้อดีของทีมเต็นท์มากๆครับอันนี้เห็นด้วยมากๆเพราะว่าบางคนเนี่ย
อืม
เราไปทีมเต็นท์เนี่ยแล้วเราเป็นเต็นท์มือใหม่อะนะพวกมือโปรเขาจะมาช่วยเราเลยนะ
อืมอืม ใช่ใช่เพราะว่าเราจะต้อง
ใช่ไหม เราจะเงอะงะ
แบบเลิกละเงงเออแล้วเราก็เป็นคนซุ่มซ่ามเนาะเราก็
เออใช่ ใช่
เออเอาอันนั้นมาไว้อันนี้เฮ้ยพี่คะช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
เออ ใช่อย่างผมไปอะทำเป็นนะแต่ทำเป็นแกล้งไม่
อืม
ทำเป็นไม่เป็น
เป็นเออเดี๋ยวเขาก็มาช่วยเรา
เออแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีคนคุยกับเราเอง
หยอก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 ผมว่าจะไปชอบไปช่วยคนอื่นนั่นแหละเออเพราะเราก็ทำได้
ใช่ โอ้ยคนดีจริง
โอเคนี่ทีมเต็นท์ครับผ
ๆเจ
ม
๊
จ้าอันนี้ทีมอะไรนะ
ทีมกางเต็นท์จ้า
ทีมกางเต็นท์เฮ้ยเฮ้ยทีมกางเต็นท์เยอะเหมือนกันนะอ่ะยังไงบัฟทีมไอ้โรงแรมที่ว่าการกางเต็นท์เนี่ยมันมีเหตุการณ์ประทับใจที่เราเคยไปในชีวิตเนี่ยมันดียังไงไปที่ไหนมาอ่ะไป
เลิศอะ
หลักๆคือคนกางเต็นท์จะเป็นกันเองแล้วก็จะเจอเหตุการณ์สุดเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าเรานอนๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะมีแบบว่า
เสือมากระโดดงับคอแล้วเต็นท์ข้างๆมาช่วย
ได้ยินเสียงสัตว์อะไรอย่างงี้บ้าง
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้ตัดอะไรเงี้ยเหรอ
เยอะแยะหน่อย <laughs> แล้วก็แบบว่าก็จะมี
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
feel แบบ เจอสิ่งลึกลับอะไรเงี้ย
สิ่งยังไงนะ
ใช่
โชว์ลำไทย
เจอสิ่งลึกลับโชว์ลำไทยหรือแบบว่า
อ๋อ
เป็นเงาวิบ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 อะไรเงี้ย
เอ้ยอันนี้จริงๆมันมีจริงๆเหรอ
มันมี
อ๋ออย่างนี้ไอ้ถึงว่าไอ้คนกลัวผีนี่ไม่ไปเลยเต็นท์อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบว่ามันด้วยความที่อยู่ป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเจอสูง
เขาก็อาจจะแบบเหงาพอมีเพื่อนมาก็เลยอยากเล่นด้วยอะไรอย่างงี้
มาทักทายไง เออเขามาทักทาย
โอ้ยขนาดเรายังอยาก
แต่เขาก็ไม่ได้ทำอันตรายใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ทักทายเต็นท์ข้างๆเลย
ไม่ได้ทำอันตรายเลยแต่แค่
เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นข้อดีของการกางเต็นท์ใช่ไหมเนี่ยไอ้การเจอ
ได้เพื่อนเพิ่ม
อ๋อ
ในอีกรูปแบบหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่อะไรกลับมาถูกหวยเปล่า
ถูกหวยอ่ะ
นี่ไงข้อดีเป็นไงนี่ทีมเต็นท์มันเป็นข้อดีแบบนี้ใช่ไหมไหนจะได้เพื่อนได้ผีได้หูหวยอีก
จริง ใช่ได้ตังค์กลับมาโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องอะไรเลย
เออ เออเห็นไหมไปเหมือนไม่เสียตังค์ได้ตังค์เพิ่มอีกเป็นไงนี่ไงข้อดีครับผมอ่ะบัฟีทีมโรงแรมอีกสักนิดสิ
ใช่ ข้อด โรงแรมมีแบบเราเปล่า
เออมีลำโชว์เปล่าไอ้ไฟ
เออ มีลำโชว์เปล่า
อย่างดีก็แค่หยุดตายเตียง
เออ
ทำมาเป็นบอกว่ารักธรรมชาติแต่ติดอยู่ในห้องแอร์
ใช่ไหม
จริง
ไปโรงแรมไม่มีไม่ถูกหวยอีก
จริงไม่มีใครมาให้เลขไง
ห้องข้างแม่งก็ไม่คุยด้วยพอมันซุยกันเสียงดังเราก็ตะโกนด่ามันอีกพอห้องเราซุยเสียงดังแม่งแจ้งความมาเคาะประตูเราอีกใช่ป่ะ
จริง ใช่ไหมลำเอียงลำเอียง
เออ เนี่ยแปลกๆยังไงนะโอเคอันนี้ทีมเต็นท์ครับผม ใช่อันนี้ทีมอะไรครับผม
กางเต็นท์ค่ะ
เฮ้ย EP นี้นี่ทีมเต็นท์เยอะเว้ยเฮ้ยอ่ะ
ใช่
ยังไงเราลองบอกสิเหตุการณ์ประทับใจในการกางเต็นท์ข้อดีของการกางเต็นท์ที่ดีมากๆในชีวิตนี้ไปที่ไหนกางเต็นท์ดียังไงบัฟทีมโรงแรมหน่อยเร็ว
ไปอยู่บนยอดดอย โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
อ่า
แค่เสียค่ากางเต็นท์นิดหน่อยแต่ได้อยู่บนแบบข้างบนแบบสูงๆแล้วเห็นมาเนี่ย
คือเพราะโรงแรมมันก็ไม่มีไปถึงตรงนั้นแล้วมันแพงด้วย
มันแพใช่ไม่ถึงแล้วใช่ถ้ามีก็สูงหน่อยก็แพงมากอย่างเงี้ย
เฮ้ยโรงแรมวนๆก็มีนะแต่ว่าอาจจะติด คดีเลยด้วย
เออ ใช่เนี่ยไปกลางข้างบนเคยไปที่แบบม่อนแจ่มอย่างเงี้ยสวยมากสูงมากแล้วได้ไปอยู่กันหลายคนไอเนี้ยใช่ใช่ใช่นะสวย
เออเออ อ่าอ่าโหลานกางเต็นท์เยอะมากเออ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 อันนี้เป็นข้อดีแล้ว
แล้วประหยัดด้วยไปหลายคนถ้าโรงแรมแพงมาก
ไปหลายคน อ่า
อืม
แต่ก็ช่วยกันแบกเต็นท์ได้
พอดี ใช่เอารถขึ้นไปได้ไอเนี้ย
อืม เสื้อผ้าไม่ต้องขนเยอะครับใส่ซ้ำๆได้เพราะว่าบนดอยมันหนาว
ใช่ <chuckles> อะถูกนะไม่ต้องอาบแล้ว <chuckles>
เหงื่อมันไม่ออก
ใช
ไม่ตรง่ไหนพี่โอก็ไม่
ใช่ไหม
ไม่อาบ
ออก
แล้วเป็นไงประทับใจยังไงกับไอ้ดอยม่อนแจ่มบ้างอะ
ประหยัด ก็นั่นแหละมันประหยัดได้อยู่หลายคนแล้วไม่ต้องเสียตังค์เยอะแล้วมันสัมผัสอากาศหนาวแบบตื่นมาก็คือเห็นแบบหมอกเห็นภูเขาแบบ
คือเหมือนแบบว่า
นี้เลยอ่ะ
ดีเนาะ
ไปจุดกลางเต็นท์เนี่ยมันจะไปอยู่ใน
ใช่
location ที่โรงแรมเข้าไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ ใช่
เอออันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริงเพราะว่า
เราขอเข้าไปกางได้
ต่อให้โรงแรมเนี่ยที่ทีมโรงแรมเขาบอกว่าเปิดหน้าต่างมาก็เจอวิวเจออะไรแต่ว่า
ก็เจอ แต่ไม่เท่า
มันจะไม่เอออันนี้ไม่เท่าจริง
ใช่บรรยากาศไม่
แต่เราเลือก
อันนี้ไม่เท่า
เท่า
ที่ตั้งเองได้ด้วยอีกนะ
ใช่อันนี้เราเลือกได้เลยเราอยากได้มุมนี้นะ
ใช่ ใช่ อ่า
โรงแรมเราขยับเขาไม่ได้นะเราเลือกเอ้ยมุมนี้เราอยากได้แต่ห้องอาจจะเต็มก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
เออ
เออแผ่นดิน
ใช่
ใช่
ไหวก็หลบง่ายด้วย
อืมใช่
ใช
เออ่ อะไรเออดีอันนี้ก็ดี
นั่นแหละ ใช่
ทีมกางเต็นท์ครับผม
นั่นนี่
และนี่ก็เป็นเหตุผลในการกางเต็นท์แฮชแท็กทีมกางเต็นท์กับแฮชแท็กทีมโรงแรม ต่างก็มีข้อดีกันคนละแบบนะครับมันเป็นอะไรหลายมุมมองเหมือนกันนะที่แบบการไปเที่ยวเนี่ยมันได้ feel แบบ เฮ้ยธรรมชาติก็มีสะดวกสบายก็มีเข้าถึงในจุดที่ไม่ถึงก็มีได้มิตรภาพดีๆก็มีเจอผีก็มีถูกหวยก็มี ซึ่งการชอบแบบทีมกางเต็นท์ก็ดีครับผมทีมโรงแรมก็ดีดีคนละแบบไง เราชอบ feel ไหนมันก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าการคิดต่างมันมีอยู่แล้วหรือบางสถานที่มันเหมาะสมกับการกางเต็นท์บางสถานที่ไม่เหมาะสมแต่คนไปนอนโรงแรมมันก็ได้หมดเหมือนกันนะครับแล้วพวกคุณล่ะ เป็นทีมกางเต็นท์หรือทีมโรงแรมสามารถติดแฮชแท็กขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ลองบรรยายมาเลยนะว่าเฮ้ยไปกางเต็นท์ที่นี่ดีมากเลยเผื่อพวกเราหรือว่าใครที่มาดูช่องเนี่ยอ่านคอมเมนต์แล้วเฮ้ยอยากไปบ้างมาบอกเลยนะโอ้ยตรงนี้กางเต็นท์ดีแบบนี้เลยหรือว่าโรงแรมไหนดีมากเลยอาหารเช้าดีมากเลยราคาดีมีโปรหรือว่าห้องเก็บเสียงมากเลยเตียงนุ่มมากเลยอะไรแบบนี้ก็มาบรรยายบอกเลยนะครับว่าเจอตรงไหนดียังไงบ้างนะครับและเจอกับรายการเถียงเอาอะไรรายการที่ไม่มีสาระมีแต่สาหร่ายได้อีกใน EP หน้าและเจอกับเรื่องอะไรเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับหรือใครอยากจะมา ร่วมรายการกางเต็นท์กับเรานะครับสามารถคอมเมนต์มาเดี๋ยวแอดมินไปตอบได้นะครับมาสนุกด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผมกับเถียงเอาอะไรแล้วเจอกัน